สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้า วันจันทร์นะ วันนี้วันหยุดชดเชยนะ วันจันทร์นะ วันจันทร์ที่ 19 นะครับ เดือนพฤษภา 2568 นะครับ วันนี้พบกันกับ ชุดเบญจภาคีเลยนะ <coughs> วันนี้ผมนำครบชุดเลยมาแบ่งปัน นี่มาแบ่งปันในราคาที่พิเศษสุดๆนะ300 บาท พร้อมกรอบสวยๆพร้อมกรอบสวยๆนะครับ ก็แบ่งปันกันตามภาพตามรายการเลยนะครับ เบอร์โทรช่องทางการติดต่อข้างล่างมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เอาที่แบบชื่นชอบแล้วก็ปิดกันเลยนะครับมา ดูการปิดตามรายการปิดตามหมายเลขนะครับ รายการที่1พร้อมกรอบสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ พระสมเด็จนะครับกรอบปิดหลัง นี่เอาตามภาพเลยนะครับ เนื้อหาเห็นไหมครับ สวยงามชัดเจนนะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่เลย <coughs> ชัดเจนนะครับเกศทะลุซุ้มนี่ดูผิวพรรณเนื้อหานะครับ แห้งแก่งเก่าใบหงใบหูนะครับนี่ รายการที่1ครับ หลังปิดไม่ได้แกะนะครับ ไม่ได้แกะนะครับ แต่สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ นี่เลยตามภาพ สมเด็จนะครับ รายการที่1ทุกรายการนะครับ เราแบ่งปันกัน รายการที่2กับยามเช้าๆนะครับ กินกาแฟกันนี่ปิดหลังนะครับกรอบปิดหลังเดี๋ยวผมแกะให้ดูเปิดหน้ากรอบเปิดได้ พิมพ์ใหญ่นะครับนี่เกศทะลุซุ้ม เนื้อหามวลสารจัดๆนะครับ ผิวพรรณความแห้ง แกร่ง นี่ แล้วก็เก่าชัดเจนนะครับ มันฉ่ำ รายการที่2ครับ พร้อมกรอบนะครับพร้อมกรอบ รายการที่3ครับ กรอบปิดหลังนะครับ นี่เลยเกศทะลุซุ้มนะครับ พิมพ์ใหญ่นะมีใบหูด้วยนะครับ ผิวพรรณเนื้อหานี่ พระแห้งแก่งเก่าชัดเจนนะครับ ชัดเจน รายการที่3ครับ ชิ้นชอบก็แบ่งปันกันนะครับนี่ในราคาที่จับต้องได้เอื้อมถึงกัน300 บาทนะครับ300 บาทมีโอนมีปลายทางครับผม รายการที่4ครับ เป็น ฐานแซม สมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่เลยสวยๆอย่างนี้เลยเนื้อหาเอาตามภาพนะครับเอาตามภาพ แบ่งปันกันเบาๆนะครับชื่นชอบก็แบ่งปันกันนะครับ นี่มีบริการเก็บเงินปลายทางมีโอนนะครับแจ้งชื่อที่อยู่รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรมานี่ก็ได้เป็นเจ้าของแล้วนะครับ พร้อมกรอบ เอาตามชอบเลยนะครับผมรายการที่4ครับ รายการที่5ครับนี่พิมพ์ฐานแซมนะครับพิมพ์ฐานแซมหนึ่งในเบญจภาคีเลยนะครับเนี่ยหนึ่งใน6พิมพ์หลักของพระสมเด็จนะครับพิมพ์ฐานแซม ดูเอานะครับเนื้อหามวลสารจัดๆอย่างนี้ชัดเจนนะครับชัดเจน รายการที่5ครับฐานแซมนะครับสมเด็จฐานแซม แห้งแก่งเก่าชัดเจนครับ รายการที่5นะครับเอาให้ภาพมันฟ้องเลยนะครับแบ่งปันตามภาพเลยนะครับ รายการที่6ครับ อันนี้หลังเปิดนี่ดูได้นะครับนี่สมบูรณ์เห็นไหมครับไม่แตกไม่หักนะครับชัดเจนนะครับ รายการที่6ครับ นี่ นะครับความแห้งความเก่าชัดเจนนะครับสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ รายการที่6ครับ ตามภาพเลยนะครับ รายการที่7ครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ลุงพุทธกรอบปิดหลังนะครับเกศทะลุซุ้ม เนื้อหานี่สุดเก่าเลยนะครับนี่มันฉ่ำเลยนะครับเนื้อหาอย่างนี้เลยนี่เลยนะครับ รายการที่7ครับนี่ได้ตามภาพทุกรายการนะครับนี่แบ่งปันกันตามภาพเลยเนื้อหานี่สุดๆเลยนะ แห้งแกงเก่าหลังปิดนะครับก็ไม่ได้แกะให้ดูนะครับเอาแต่ข้างหน้าด้านหลังสมบูรณ์ครับรับรองว่าสมบูรณ์ รายการที่7ครับ รายการที่8ครับนี่พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม เนื้อหาชัดเจนนะครับ แห้งแกงเก่าชุดชัดๆนะครับเกศทะลุซุ้มพิมพ์ลุงพุทธนะครับ รายการที่8ครับ ชื่นชอบก็แบ่งปันนะครับเบอร์โทรช่องทางการติดต่อก็ข้างล่างนะครับผมทักทายได้เลยนะครับเพิ่มเพื่อนเพิ่มไลน์ดูภาพเพิ่มเติมกันนะครับนี่แบ่งปันกันแบบเบาๆจับต้องได้เอื้อมถึงนะครับ300 บาท เนื้อหาสวยสดนะครับนี่ แห้งแก่งเก่าชัดเจนนะครับพิมพ์ทรงนี่มวลทรงมวลสารนะครับ <coughs> เอาตามภาพนะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพิมพ์ลุงพุทธ รายการที่9ครับ พร้อมกรอบสวยๆด้วยนะครับ <coughs> กับยามเช้านะครับยามเช้า กินกระพงกาแฟแล้วก็นั่งดูพงดูพระกันครับนี่ใครไปทำงานก็ ดูย้อนหลังนะครับดูย้อนหลังได้นะครับผม เบอร์โทรช่องทางการติดต่อนี่แหละครับกดไว้เลยนะครับนี่เช้าๆผมจะพยายามที่จะเอามาแบ่งปันพยายามที่จะหามาแบ่งปัน ในราคาที่จับต้องได้แล้วก็เอื้อมถึงกันนะครับนี่ได้พระสวยๆไป นี่เลยนะครับ รายการที่10ครับ ทุกรายการพร้อมกรอบนะครับพร้อมกรอบสวยๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับพิมพ์ลุงพุทธครับเนื้อหานี่เหลืองอมขาวแห้งแก่งเก่าชัดเจนเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับตามภาพนะครับตามภาพนะครับ นี่ดูครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพิมพ์ลุงพุทธครับสวยงามชัดเจนนะครับ รายการที่10ครับ รายการที่11ครับ เนื้อออกเหลืองอมขาวนะเนื้อออกงาเลยนะครับ <coughs> แล้วดูความแห้งความเก่านะครับความเนียนนะครับหนึกนุ่มนะครับนี่ผิวพรรณ สวยครับสวยครับขอบคุณครับสวยครับนี่เลยนะครับจัดเลยครับ 300 บาทนี้ราคาเบามากนะครับได้กรอบไปด้วยนะครับเป็นการเผยแพร่กันนะครับยามเช้าๆดูพระกันกับเศรษฐีกับช่องพระเครื่องยอดนิยมนะครับนี่ เอาพระสวยๆมาแบ่งปันในราคาที่เบาๆนะครับ300 บาทกันครับผม ทุกรายการนะครับทุกรายการเลย รายการที่11ครับ หมายเลข11นะครับรายการนี้สวยงามสุดๆ11 12ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพิมพ์ลุงพุทธนะครับ หมายเลข12ครับ <coughs> แห้งแข็งเก่าเลยนะ เหลืองอมขาวเนื้อออกงา เนื้อแห้งเก่าๆ12ครับรายการที่12นะครับ รายการที่13ครับ ปิดหลังนะครับหลังดูบ่ได้นี่เลยนะครับหลังดูบ่ได้เลย นี่เลยนะครับไม่ได้แกะออกนะครับกรอบสวยงามนะครับ พิมพ์เกศชโยครับนี่อ่างทองดูเนื้อหานะครับอย่างนี้เลยนะครับสุดๆมวลทรงมวลสารจัดๆนี่เกศชโยครับ สมเด็จเกศชโย7ชั้นนิยมอกตันนะอกตันนะครับอกเป็นรากฟันเลยเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าอกตลอดก็จะเป็นตลอดขึ้นไปนะครับไม่ตันอย่างนี้นะครับเป็น2ร่องขึ้นไปเลยนะอกตลอด เกศชโยครับรายการที่13รายการที่14ครับเกศชโยนะครับเนื้อหาเหลืองอมขาวเนื้อออกงานะครับ นี่ชัดเจนเลย รายการที่14ครับ14นะครับเกศชโย ดูเนื้อหานะครับ นี่แห้งๆเก่าๆอกตันนะครับเกศ7ชั้นนิยมอกตัน รายการที่14ครับ นะชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับพร้อมกรอบนะครับ14ครับปิดตามรายการนะครับปิดตามรายการ รายการที่15ครับนี่เกศชโยนะครับเกศชโย ขอเบอร์โทรด้วยช่องทางการติดต่ออ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่เดี๋ยวดูนี้องค์นี้ก่อน15นะครับ เกศชโยอกตันนะครับ7ชั้นนิยม เนื้อหานี่เนียนหนึบนุ่มเลยนะครับนี่มวลทรงมวลสารจัดๆนะครับใครชื่นชอบนะครับอ่างทองนะ เป็นสมเด็จเกศชโยนะครับสมเด็จพุทธยานโตพรหมรังสีนะครับนี่เลยนะครับเนื้อหาชัดเจนนะครับนี่ รายการที่15ครับ7ชั้นนิยมนะครับอกตัน อกเป็นรากฟันเลยเห็นไหมครับชัดเจนเลยนะครับ รายการที่15ครับ นี่เลยพร้อมกรอบครับพร้อมกรอบครับเบอร์โทรครับเบอร์โทร พระเครื่องยอดนิยมนะครับเบอร์โทรช่องทางการติดต่อ นี่เลย ดูภาพเพิ่มเติมก็เพิ่มลงเพิ่มลาย นี่ครับผม มาต่อกันครับ ได้แล้วเนาะแคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลยเพิ่มลายไว้เลยเพิ่มเพื่อนไว้เลยนะครับ รายการที่16ครับซุ้มกอนะครับซุ้มกอ ข้างหลังนะครับ นี่ ข้างหน้านะครับดูนะครับสวยงามชัดเจนนะครับแห้งแก่งเก่าหลายร้อยปีนะครับซุ้มกอนี่เนื้อดินเห็นไหมครับบงคาบเบ้ายังอยู่เลยนะครับ นี่ตามทรงตามซอกนะครับเนื้อหานะครับมีเม็ดลงเม็ดแร่แร่มะคงแร่มะขาม แดงๆเรื่อยๆเห็นไหมครับชัดเจนนะครับ นี่ด้านลงด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ ซุ้มกอครับจังหวัดกำแพงเพชรรายการที่16ครับ นี่ รายการที่17ครับ ซุ้มกอนะครับจังหวัดกำแพงเพชร นี่ด้านลงด้านหลังนะครับนี่แห้งแก่งเก่านะครับเลื่อๆแดงๆเล่มะกงมะขามชัดเจนนะครับดูนะครับดูความเก่าของพระเนื้อดินนะครับจังหวัดกำแพงเพชร นี่พระซุ้มกอพระซุ้มกอนี้เป็นพระที่สมเด็จโตนี่ตอนท่านไปเยี่ยมญาติที่กำแพงเพชรนี่ท่านไปเก็บเศษพระที่แตกที่หักนะครับนี่เอามาบดมาทำเป็นมวลสารในพระสมเด็จนะครับนี่เลยนะครับซุ้มกอนะเพราะยันต้องเข้มขลังสุดๆนะครับ นี่ทุ่งเศรษฐีนะใครมีไว้นี่เศรษฐีนะ รวยเดี๋ยวรวยนี่เลยนะครับเรื่องมะคงมะขามชัดเจนนะครับ นี่ รายการที่17ครับ รายการที่18ครับ ซุ้มกอนะครับซุ้มกอ นี่มีเล่มะกงมะขามเห็นไหมครับชัดเจนเลยนะครับความเก่า นี่เนื้อหามวลสารนะครับนี่เป็นผ้าเนื้อดิน เป็นผ้าเนื้อดินนะการตัดขอบข้างบนนี่เป็นเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆเลยนะครับชัดเจน <coughs> นี่คือซุ้มกอนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนี่หนึ่งในเบญจภาคีนะครับนี่เบญจภาคีก็จะมีพระสมเด็จนะครับผมพระนางพญา พระผงสุพรรณนะครับผมพระรอด แล้วก็พระซุ้มกอนี่นะครับ5นะครับที่เขาจัดเป็นเบญจภาคีนะครับใครที่ชื่นชอบก็จัดครบชุดได้เลยนะครับวันนี้ในราคาที่เบาๆนะครับในราคาที่เบาๆ รายการที่18ครับ นี่เลย 18แล้วนะครับนี่มา19ครับ นี่ปิดก็ปิดตามรายการที่ผมไล่ไปนี้แหละครับชอบชื่นชอบรายการไหนก็แบ่งปันกันไปนะครับเป็นพระชุดเบญจภาคีนะครับนี่ที่แบ่งปันให้ FC ในราคาพิเศษเลยนะครับวันนี้300 บาทนะครับ300 บาทนี่เป็นพระสุมกอนะครับหน้าตาติดคมชัดเห็นไหมครับนี่รัศมีเห็นไหมครับตัวยันเนื้อหาพระนะครับเนื้อดิน นี่แห้งแกร่งนะครับเลื่อๆนะครับผมมีแร่มะคงมะขาม ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับนี่โอ้โห สวยงามนะครับดูนะครับคราบบุงคราบเบ้าคราบดินชัดเจนครับ สุมกอครับรายการที่19นะครับนี่ รายการที่19ครับ รายการที่20ครับ นี่ พระสุมกอนะครับ ก็เปิดได้นะครับก็เปิดได้เนื้อหาก็ดูตามภาพนะครับที่ชอบก็แบ่งปันนะครับความแห้งความเก่านะครับนี่ตาเตอคมนะครับ สวยงามชัดเจนนะครับขอบตัดเป็นเหลี่ยมๆเลยนะครับผมพระสุมกอเห็นไหมคราบดุงคราบดินคราบเบ้านะครับเนื้อหานี่แกร่งนะครับสุดๆรายการที่20ครับ นี่เลย20ครับ รายการที่21ครับนี่ พระสุมกอจังหวัดกำแพงเพชรนะครับมีมาแบ่งปันกันด้วยในราคาที่เบาๆเนื้อหาชัดเจนนะครับเนี่ยแร่มะคงมะขามนะครับ นี่เป็นผ้าเนื้อดินนะครับที่แห้งแกร่งหลายร้อยปีนะครับพระสุมกอเนี่ยหลายร้อยปีนะ <coughs> มี FC ชื่นชอบเยอะแยะมากมายนะครับพระสุมกอเนี่ยนี่หนึ่งในเบญจภาคีเนาะได้รับความนิยมมากนะครับเหมือนกันเลย <coughs> กินกาแฟกันแล้วก็ดูพระกันครับยามเช้าครับนี่ รายการที่21ครับ สุมกอนะครับ นี่เลย เบอร์โทรช่องงานทานติดต่อ แคปไว้เลยครับแคปไว้เลยนะครับนี่เลยหรือว่าดูใต้คลิปก็ได้นะครับ ก็ทุกวันครับยามเช้านะครับกินกาแฟกันแล้วก็มาดูกันช่วง8 โมงนะครับ 7:30 8 โมงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็เดี๋ยวมีพระออกมาแบ่งปันกันว่าจะมีพระอะไรนะครับในราคาที่เอื้อมถึงกันจับต้องได้นะครับเป็นราคามิตรภาพนะครับเผยแพร่กันนะครับได้ของดีๆได้พระดีๆไปใช้กัน เบอร์โทรนะได้แล้วนะครับ มา รายการที่22ครับ นี่เป็นสมเด็จนางพญานะครับนี่พิมพ์เข่าโค้งนะครับนี่ดูเนื้อหานะเรื่องสวยมาก นี่ดูด้านหลังนะครับมีแร่มะขามเห็นไหมครับแดงๆเป็นเรื่อยๆแดงๆจ้ำๆจ้ำๆนั่นแหละ คือมวลทรงมวลสารแร่ของท่านนะ มาดูกัน นี่เป็นสมเด็จนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับเนื้อหาชัดเจนมาก แห้งแก่งเก่านะครับคราบดินคราบเบ้าตามซอกนะครับยังอยู่เลยนะครับ รายการที่22ครับสมเด็จนางพญานี่เลยนะครับ
หนูไม่โทร
รายการที่23ครับนี่ สมเด็จนางพญานะครับ
อ๋อ
พิมพ์เข่าโค้งนะเข่าจะโค้งเห็นไหมครับอ่อนช้อยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดูด้านหลังก่อน
ที่ฝั่งต่อ
นี่เนื้อแดงเข้มๆนะครับ
ฝั่งน้องต่อ มีสามลูกชายแต่ลูกที่ลงไป
นี่ดูนะครับขอบตัดเห็นไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่
ที่หนูส่งได้วันพุธ
23ครับ
เพราะหนูต้องไปเอาที่หนูของ
นี่ชัดเจนนะครับดูนะครับคราบดิน คราบเก่านะครับเนื้อหานะครับชัดเจนมาก นี่มือนี้อ่อนช้อยเลยเห็นไหมครับตัดตรง ทิ้งดิ่งแล้วก็อ่อนช้อย
แต่วันพุธ
รายการที่23ครับ
ใช่เขาจะเอาตัวอย่างลงโชว์รูมด้วย
สมเด็จนางพญานะครับนี่เอ็นเส้นคงเส้นคอเส้นผมนะครับชัดเจนเลยนะ
ใช่แล้วก็
แห้งแก่งเก่าครับ รายการที่23นะครับเป็นสมเด็จนางพญานะหนึ่งในเบญจภาคีเหมือนกันนะครับจังหวัดพิษณุโลก แบ่งปันกันได้เลยแบ่งปันกันเลย
จะเอาตัวอย่างลง
24ครับ24นี่พิมพ์เข่าตรง ครับด้านหลังนะครับแล้วด้านหน้าเราเปิดให้ดูนะครับ นี่มีหน้ามีตาติดชัดเจนเลยนะครับนี่เลย นี่พิมพ์เข่าตรงนะเข่าโค้งเข่าโค้ง พิมพ์เข่าโค้งนะครับมีหน้ามีตาชัดเจนนะครับ สวยมากครับองค์นี้สวยงามมาก รายการที่24ครับ มา25นะครับ25เป็น ผงสุพรรณนี่หนึ่งในบรรจภาคหนึ่งในเบญจภาคีเหมือนกัน นี่พิมพ์หน้าหนุ่มนะครับนี่เนื้อแดงนะครับเนื้อแดงนะครับนี่ผงสุพรรณจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ฤาษีตาไฟ นี่เลยนะครับนี่พิมพ์หน้าหนุ่มนะครับดูคราบนะครับบินพระกลุสุพรรณบุรีนะครับนี่ เนื้อหาชัดเจนนะครับคราบดินคราบกรุยังอยู่เลยนะครับชัดเจน นิ้วไม้นิ้วมืออ่อนช้อยนะครับนี่คราบเบ้านะครับชัดเจน เนื้อแดง รายการที่25ครับ รายการที่26ครับนี่พระผงสุพรรณนะครับพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับนี่เนื้อแดงนะครับเนื้อแดง เนื้อหาชัดเจนสวยงามนะครับ นี่คราบดินคราบเบ้าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับชัดเจนมาก พิมพ์หน้าหนุ่มนะหายากนะพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับนี่ส่วนมากจะมีหน้าแก่หน้าหนุ่มนะครับชัดเจน นะครับ คราบดุงคราบดินคราบเบ้าเป็นกรุสุพรรณบุรีนะครับ นี่พระผงสุพรรณชัดเจนรายการที่26ครับ พร้อมกรอบสวยๆใส่ให้เลยนี่เลยนะครับเป็นการเผยแพร่เป็นการแบ่งปันกันในราคาเบาๆจับต้องได้ นี่พระผงสุพรรณอีกหนึ่งองค์นะครับเนื้อออกแดงๆเทาๆนี่เลยนะครับคราบรอยนิ้วมือก้นหอยนะครับ นี่เป็นพิมพ์หน้าแกะนะครับพิมพ์หน้าแกะ นี่จะดูตรงจุดนี้นะครับ3จุดนี่หน้าแกะนะครับแล้วก็หน้าท่านเห็นไหมครับใบหูท่านคมกริบเลยนะเส้น2เส้นนะก็คม นี่เนื้อหาชัดเจนนะครับ นี่เส้นน้ำตกตรงนี้เห็นไหมครับนี่เส้นแตกๆอยู่นี่เห็นไหมสวยงามชัดเจนเลยนะนิ้วมือนี่อ่อนช้อยเลยเห็นไหมครับเล็บ นี่พระผงสุพรรณนะดูเนื้อหานะครับแห้งเก่งเก่าชัดเจนนะครับ สวยงามมากสวยงามมากนะครับ นี่พุทธศิลป์สวยจริงๆนี่เลยนะครับหน้าแก่ครับพิมพ์หน้าแก่รายการที่27ครับพระผงสุพรรณนะครับกรุสุพรรณบุรีพิมพ์หน้าแก่รายการที่27ครับ ทุกรายการครับผมแบ่งปัน300บาทครับเป็นการเผยแพร่กันนะครับเป็นการเผยแพร่กันนะครับ รายการที่28ครับนี่อันนี้พิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ หน้าหนุ่ม ลายก้นหอยนะครับใส่กรอบให้ด้วยครับผมพร้อมกรอบนะครับนี่ ดูคราบดินคราบกรุนะครับนี่เป็นเนื้อหาของพระกรุนะครับกรุสุพรรณบุรีนะครับนี่ นะครับหน้าหนุ่มนะครับพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับสวยงามชัดเจนนะครับนิ้วมือนิ้วไม้นิ้วเท้านะครับหน้าตาปากนะครับใบหูเห็นไหมครับ มีคราบดินคราบเบ้ายังอยู่เลยนะครับชัดเจนนะครับ นี่เลยแห้งแก่งเก่า ผงสุพรรณนะครับรายการที่28ครับ นี่ ชัดเจนนะครับ รายการที่29ครับ นี่ก็พิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ พิมพ์หน้าหนุ่ม ลายมือเป็นกลาก้นหอยเห็นไหมครับข้างหลังนะครับ เนื้อแดงนะครับเนื้อแดงนะครับเนื้อออกแดงๆส้มๆนะครับนี่ ดูคราบดินคราบเบ้านะครับนี่เป็นพระกรุเนื้อแห้ง ขาวชัดเจนนะครับสวยงามนะครับคมชัด นี่เลย พระสงฆ์สุพรรณครับ รายการที่29ครับนี่ สวยงามชัดเจนนะครับ สุพรรณ รายการที่30ครับเป็นพระรอดนะครับเนื้อขาวเนียนนวลมากเลยนะครับนี่ สวยงามชัดเจนเลยนะครับ นี่ สุดๆเลยนะครับ เป็นพระรอดนะครับ <coughs> รายการที่30ครับเป็นพระรอด รายการที่31ครับเป็นพระรอดนะครับนี่เนื้อแดงๆคมกริบเลยนะครับ นี่มี31รายการนะครับชุดเบญจภาคีเลยนะครับใครจะจัดครบชุดเลยก็ได้นะครับนี่เลยนะครับ นี่รายการละ300บาทนะครับนี่เป็นการเผยแพร่เป็นการแบ่งปันกันนะครับเนื้อแดงนะครับนี่เป็นพระรอดนะครับสวยงามชัดเจนมาก สวยงามกุ ลำพูนนะครับลำพูนนะครับ วันนี้มี31รายการนะครับ ทุกรายการเราแบ่งปันกันนี่เลยเบอร์โทรช่องทางการติดต่อกับพระเครื่องยอดนิยมนะครับนี่เช้าเช้าเจอกันนะครับช่วงประมาณ8โมงครับ8โมงเช้านะครับเจอกันนะครับผมมีไลฟ์แบ่งปันนี่ใครดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะครับทักทายเข้ามาปิดกันแบ่งปันกันในราคา300บาทมีโอนมีเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ได้ทั้ง2อย่างเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเผยแพร่ช่วยกันขอบคุณครับ